ไฮค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Tom and Jerry Chase กันนะคะ จะมากดแรงนะคะ ด้วยความบรรลัยอย่างยิ่งกับเพื่อน เย้ เออ กดเลย เกมนี้อาจจะหาห้องนานหน่อยนะคะ เพราะว่าคนเขาไม่ค่อยนิยมเล่นนะคะ ได้แล้ว เออ เลิศ จะปังหรือจะพังคะพี่เกด
แคมเปญนี้พี่ว่าปังแน่นอน ว้าย ไม้ไม้ท่าพ้น ไม้ท่าพ้น
โอ้ย ขอร้อง อย่าหยิบแมวขาวมา มาจีบอีไลนิ่งมาจริงเหรอ
ไม่หวั่นว่ะ ทัฟฟี่โอ้ยมีคนเล่นซ้ำตัวเดียวกันกับฉันว่ะ
อันนี้มันแรงเหรอหรือว่าอะไร
แรง
เอาแรงมาเล่นซ้ำได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะน่าจะไม่น่าได้
เล่นตัวอะไรดี อยากเล่นตัวสตันว่ะเล่นอีนี้แล้วกัน เข้ามือสุดละ เออ มึงให้
เอ้ามันเล่น
บัฟกระโดดมั่นเลย เลอค่า อันนี้เซตการ์ดแล้วนะคะ เซตการ์ดอาจจะง่อยนิดนึง แต่เพราะว่า เรายังไม่มีการ์ดโหดใช้เหมือนชาวบ้านเขานะคะ ก็ต้องทำใจเนาะ เรอไหมคะ
ไม่เรอจ้ะ
skin ใครเลอค่าสุด โอ้โห หน้าจอดำนานมาก
โอ้โหโลตันเลยแล้วก็แย่งหมด
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก อย่างไรอย่างไรแล้วก็ skin กากที่สุดในตี้ ภูมิใจในตัวเอง มึงดูโล่เราสองคนนะ โล่สมุดเน่า นี่นะคะ โล่สองคน โล่สมุดเน่า คนอื่นเขาจะไปโล่เขียวโล่ โล่ส้มกันแล้ว ของเราสมุดเน่าค่ะ อีนี่มันทำ อีนี่ อุ้ย น่าเกลียดว่ะ อีทัฟฟี่นี่มันทำอะไรได้นะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ฉันอยู่ห้องครัว
ว้า
The cat is on track.
ฉันอยู่ห้องครัว อุ้ย ตรงนี้มีมีเค้ก โอ้โห อุ้ย อีไลนิ่งห้องครัว คุณนะ คุณนะ มึงไปเอาหน้าบ้านดีนะ อีไลนิ่งมันอยู่แถวๆห้องครัว มันจะลงมันกำลังจะลงไปหน้าบ้านน่ะ
ใครมันกดไม้กดหูอะไรเนี่ย
โอ้ยมึงมันก็มีแค่แมวที่เก็บได้อีดอก
เมื่อกี้เราก็เก็บค่ะ
เฮ้ยอีอุ้ยเพื่อนถูกแมวไล่ แมวอยู่กูทุกคนมึงแมวอยู่กูแมวอยู่กูเอาไงดีเอาไงดี
มึงไป ไม่เกี่ยว
เราจะเยาะเย้ยแมวกันนะคะ
Just you wait, kitty.
อุ้ยตอนนี้เก็บจีอุ้ยเก็บเค้กได้ห้าก้อนเลยว่ะมึง
เลิศไหมล่ะ
เลือดเลือค่ามาก
ฝั่งนู้น
อุ้ยมันดักอยู่ห้องนอน ชีดักอยู่ห้องนอนชีดักอยู่ห้องนอน
ไม่ไปหรอกใครจะโง่ไปอ่ะ
อุ้ยดักห้องนอนกับห้องครัวงั้นกูลงไปห้องอาหารละกัน เดี๋ยวโดนอ่ากับดัก หนูเหยียบตีน
Move out and grab the cheese.
โดนมึงแต่ว่ามึงระวังอีกกล่องนั้นด้วย
กล่องกล่องเหยียบตีน
กล่องมัน
ลงไปห้องอาหารห้องอาหารปะ ไหนครับ Where are you now
นี่จ้า
ทุกคนครับ
ขนกล่องไปให้หน่อยได้ไหม
กล่องอันไหน
ขนกล่องลากกล่องไปไปทางอีกทางหนึ่งเออไปไป
รับงานพิมพ์เอกสาร
เออไปมึงขนไปเดี๋ยวกูขนกับพัฟฟี่ไป
เนี่ยค่ะจับกีทัฟฟี่โอ๊ยอีอีทัฟฟี่เป็นไร
วาย
<laughs> มึงอย่าให้มันอะไรนะอย่าให้มันออกมันจะเป็นอ่าอันนี้
A wedge of cheese has been pushed through.
มันจะ กวนตีนเพื่อนร่วมทีม ทุกคนเราโดนหมาสไปซี่รังแก
เลิศ
ฉันกำลังดันชีอยู่กับเทเทวดาอูฐตัวน้อย
แมว
อุ้ยอุ้ยชีสร้างบาเรียได้
แมวเหมือนบอทเลยว่ะ
มันค่ะ มันอุ้ยนางเออชีฮิวจริงๆอีทัฟฟี่มันฮิวเทวดาฮิวสองตัว โอ้โหแล้วคือได้บับบับบับเดินเร็ว ต้นหนักนะ
A mouse has been caught.
เอาลูกชี้ล้มแล้วเดี๋ยวฉันทำปั่น
มึงมาจุดห้องวี มันจะระเบิดมึง
แค่เพื่อนเราไปช่วยกูไม่เกี่ยว
มันจะระเบิดทุกคนระเบิดเม็ดเลยระเบิดเม็ดพัง นะ
อันเดียวอันเดียวเนี่ยมันโง่จังวะเจ็ดนาทีนี่มันจะขนชีสจะครบห้าก้อนแล้วนะ
เออ ตอนนี้เกมเร็วอะ
เริ่มไหมล่ะ
เลิกนะ ลงไปช่วยเพื่อนก่อนเผื่ออีทัฟฟี่ด้านล่างมันไม่ใช่เพื่อนนะคะเพราะว่าขนาดปั่นชีสยังไม่ใช่เลย แมวไม่ระเบิดห้องเลยนะประเด็น คืออยากรู้ว่าแมวต้องโง่ขนาดไหน
เอ้า
A mouse has been rescued.
โอ้ย
A mouse has been tied to a rocket.
ส่วนน้ำหน้าอี ดอกโง่มาก
A mouse has been rescued.
โอ้ยฉันกำลังจะไปซับทัฟฟี่หน้ากี บาเรีย บาเรียหีหมา
เปตรามาลาเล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 
โอ้ยโอ้ยคุณตำรวจ ตำรวจโอ้ยจะตายจะตายอีดอกสตายเนื้ออีดอก
ผัดกันล้มผัดกันอันนี้แหม
มึงมันวางถังขยะหน้าอันเนี้ยหน้าหลุม หน้าหน้าห้องห้องชั้นล่างอะ ห้องใต้ดิน
There's a crack in the wall.
โอ้ยอีทัฟฟี่มันจะระเบิดห้องแล้วประเด็น ทำลายเพื่อนมากค่ะ ฆ่าแกงมาก อีทัฟฟี่ระเบิดห้อง มาช่วยเพื่อนไหมจ้ามาระเบิดห้องมาฆ่าเพื่อน โอ้ยตอนนี้เกมเร็วว่ะ
เอาแล้วเพื่อนจะผลักออกทำไมล่ะ ไอ้บ้า เสียเลยเลยบ้า ไม่
กูว่าอีทัฟฟี่เนี่ยอีทัฟฟี่อะไรวะ อีทัฟฟี่ธรรมดามันเป็นภาระเพื่อนแน่เลย ขนาดอาดันชีฟยังปัญญาอ่อนเลยมึง กระตุกมากค่ะ
ห้ามใครผลักนะ
โอ้ยกระตุกทุกคนจะกระตุก โอ้ยเลิศเลิศเลิศออกเลยออกเลย เอ๊ะชนะ สับสับสุดๆเลอค่ามาก มึงต่อจากแรงแรงกูมันจะเป็นแรงอะไรนะ เจอแมวขาวเลยอะไม่อยากเจอแมวขาวกับอีทุด แต่อีทาร่าพอทน
อุ้ย อุ้ยอีนั่นอีอีนี่มันมันมั่นอะไรฮะมาสิ
<laughs> วิแมวแมวหล่อ
มานี่ อุ้ยแมวหล่อ ชื่ออะไรวะไทเลอร์หรือเปล่า
ตานี้เจอแมวหล่อ
ขอให้โชคดีคืนนี้กินชีส หล่อจังคะอุ้ยสายเติมด้วย
หรอ
กูอยากพิมพ์ว่าหล่อจัง
อุ้ยอย่าไปพิมพ์เลย
ไม่ชอบจรวด
ฉันเล่นตัวไหนดีอะเล่นลุงเพลสละกัน
ชื่อไทเลอร์ปะลืมแล้วอุ้ยแต่แมวหล่อจังเลยอ่ะ
เอองั้นกูไม่กดกูจะรอจนกว่าแมวหล่อจ้ะอันนี้
เขากดตั้งนานแล้วค่ะอีดอก
เอากูเพิ่งเห็น
โอ๊ยปิ่น
ใครเลอค่าสุด
กูไงล่ะ
เออเลิศ หนูน้อยกางเกงยิ้มสีแดง
โอ้โห
วี พีว้าย
หมีเอ้ยไม่ใช่ สายเติมด้วยประเด็นอะ
ชีชีมาพร้อมลูกเล่นเสมอ
มึงดูท่าโพสดิเนี่ย
วางกับดัก กับดักหนูหน้าประตู
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
หนูน้อย <laughs> หนูน้อยกางเกงยิ้มสีแดง
ตึงสุด
หนูน้อยกีโผสีแดง
คราวนี้เราเป็นคนเรียบร้อยนะไม่มีอะไร
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ยิ้มและแปลกประหลาด
<laughs> ฉันเกิดห้องครัวนะคะทุกคน
The cat is on top.
เปิดห้องอเนกประสงค์
อุ้ยเปิดมาเจออีพีเลยเลิศมาก
ห้องเชือด ว้าย เอาเพื่อนโดนตกไปแล้วอ่ะ
กูว่านี้แมวเล่นเป็นแน่เลยอะ ตอนนี้พังแน่เลยพี่เกดพี่เกดตอน
เห็นไหมล่ะ มันเก็บเค้กไปแล้ว
พี่เกดตอนนี้พังแล้ว อืมกูว่ามันไปดักห้องอาหารแน่เลยอะ นั่น
ว้าย มันกินเค้กไปแล้ว
นี่
ปัญญาอ่อน
มันกินไปสี่ก้อนเลยเหรอ ชีกินไป
มันเอาฉันมันเอาฉัน
ชี ชีแดกเค้กไปเจ็ดก้อนค่ะทุกคนเฮ้ยแดกเค้กไปสามก้อนแล้ว
ชิบหายแล้วมึงกูตาย
ถ้าจะขนาดนี้
Leave me alone!
พี่แมวจ้ะปล่อยหนูไปเถอะหนูพุทเซ่อยากออกรู
Miss me, little mouse?
มึงระวังมึงตกเหวเด้อ
ละครสั้นเรื่องฉันตกเหวว้าอีเมลมาอีเมลมา อีเมลมา ตาย แล้วมุดรูกี
Move out and grab the
กูแดกน้ำยาโล่เผื่อไว้อีดอกไม่แบบออกออกไปโดนกับดักหนูระเบิดหี อ๋อไม่โดน
ทุกคนพร้อมใจกันที่จะมาห้องครัวแบบไม่ได้นัดหมาย
ฉันอยู่ห้องครัวนะคะ
กูอยู่ห้องครัวค่ะอีดอก แมวอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ มาช่วยกันดันเร็ว
ขอให้แม่ ขอให้ตอนนี้แมวไม่เจออีกอะไรวะอุ้ยอุ้ยมันมาหากูโอ๊ยโอ๊ยพี่เสียวอะโอ๊ยโอ๊ย อย่าทำกูเลย อีสัตว์ สันดานไม่ ดีเหี้ย
The wedge of cheese has been pushed through.
อุ้ยซีโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำหนูอย่าทำหนูหนูเสียวอะพี่หนูเสียวอุ้ยมันมีไฟฟ้าไฟฟ้าช็อตเม็ดไฟฟ้าช็อตเม็ด
ถ้าฉันเจอแมวผู้ตัวแมวตัวผู้ที่หล่อ
ไอ้ ไอ้ไอ้ ปล่อยกูไป ปิดประตูเลยโอ๊ย เล่นกีตาร์ฟินๆค่ะ อุ้ยมันมามันมาตามไม่หยุดตามไม่หยุดไม่หย่อนอีสัตว์
มึงสวยหรือเปล่าเขาเลยตาม
กูเปลี่ยนห้องกูเปลี่ยนที่อยู่ละอีดอก
กูอยู่ห้องรับแขกนะแต่อ้าวเพื่อนลง
A mouse has been caught.
กูว่าทรงนี้ แมวเล่นเป็นอะ
A mouse has been tied to a rocket.
มึงเห็นไหมล่ะบัตร วี ไอ พี อ่ะ
เห็นแต่มันแต่มันโล่สมุดเน่าอยู่นะมึง มันจะเล่นเป็น เร็วขนาดนี้หรออีดอกสมุดเน่า
A mouse has been rescued.
กำลังดันชีสค่ะขอกลัวกูดัน ช้าหน่อย
A mouse has been caught.
โอ้ย
A mouse has been tied to a rocket.
เพื่อนล้มไวมากค่ะ
A mouse has been rescued.
โอ้โหชีแดก
A wedge of cheese has been
ชีแดกอะไรวะเนี่ย
แบบเร่งเฟส
pushed through.
เอาเกมนี้มันมีเร่งเฟสด้วยเหรอ
ไม่รู้อยากเรียกว่าเร่งเฟส
โอ้ยอีแม่บ้านหน้ากีมันก็เรียกเลิกตีกูเถอะค่ะอีดอก
การจ้อง
อุ้ยมาเล่นเป็นค่ะทุกคนตานี้อาจจะกลับดาวเร็วนะคะเพราะว่าเจอคนเล่นเป็น
เอาเพื่อนล้มกันหมดเลยเหรอ
ดาววิเศษมาหาฉันหน่อย
A mouse has been caught.
ดาววิเศษ
ตำรวจ
ดาววิเศษ
ตำรวจ
โอ้ย โอ้ย
ตำรวจหนีไป
A mouse has been
เปลี่ยน
ตำรวจหนี
tied to a rocket.
ที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย
ไป
A mouse has been caught.
ที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับฉันฉันเปลี่ยนที่อยู่ ฉันไม่อยู่แล้วฉันไปแล้ว
A mouse has been rescued.
แดกเค้กแดกเค้กฟินฟินโอ้ยฟินจังเลย
A mouse has been tied to a rocket. A wedge of cheese has been pushed through.
อุ้ย เออกูดันเค้กดันชีสก้อนนี้ให้ใต้ใต้ห้องห้องเนี้ย
โอเค
มึงไปช่วยเพื่อนเลยกูดันให้
เจอรี่มันอะ
พี่แมวเสียว พี่แมวหรอหนูเสียวค่ะ อุ้ยโอ้ยชีมาหาฉัน ชีมาหาฉัน
A mouse has been rescued.
อุ้ยอีนี่มันมีบัฟวิ่งไวอีนี่มันมีบัฟบัฟวิ่งไวอีดอก
ลงมาจากห้องนั้นด่วนขึ้นมาจากห้องนั้นเอา
อุ้ยมันอะไรอ่ะทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
ให้เพื่อนไปช่วย
แมวหรอทำฉันเสียว อุ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วทุกคน ฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วปิดประตูอัดหน้าแม่งเลย
กำลังผักชีสค่ะ
ทุกคน
เดี๋ยวกำลังไปห้องอเนกประสงค์
ฉันกำลังจะตายแล้ว
A wedge of cheese has been pushed through.
พี่แมว รอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมวรอตามหนูเพราะหนูเสียวใช่ไหมล่ะ
ไปไปหนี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 
โอ๊ยโอ๊ยหยุดหยุดตามหนูแพนเจ็บโอ๊ยแพนเจ็บ ยิงไม่โดน
มึงกูว่าลายต่อไปอ่ะบ๊ายบาย
อุ้ยมึงกูบินแล้ว เจ็บไปบายค่ะกับดาวก่อน กับดาวตริว เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูมึงต่อ เจาะรูกีเพื่อหนีออกจากบ้าน มึงรีบหนีออกเลยนะอีนี่มันวิ่งเร็วมากเหรอ มึงดูโลมึงดูโล่มัน
ทีเดียวกูตายเลยเหรอ
โอ้ยมึงดูมันก่อนติดอะไรก็ไม่สายฟงสายไฟอีดอก ฉันขอให้น้องมาหยกมีดาวผีมฤตยูตกใส่หัว อุ้ยเลิศชนะ ก็จบแล้วนะคะกับการดันแรงสุดทรหดนะคะกับการเจอแมวสุดขี้อยากกับเพื่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกดีไหมคะ
เอือมระอากับคำพูดที่เคยพูดออกไป
แมวหล่อ